เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เมื่อชาวเวียดนามตะลึงกับตลาดอตกของไทย โดยได้คอมเมนต์ว่าแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมกันเลยครับ โดยได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้พร้อมกับรูปภาพว่า ใครจะไปจตุจักรเก็บตังไว้ แวะตลาดเกษตรกรอตกข้างจตุจักร ตลาดสะอาด อาหารราคาถูก และอาหารหลากหลายที่น่าสนใจ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของตลาดอตกมีดังนี้ครับ ตลาดสดองค์การตลาดเพื่อการเกษตร หรือตลาดสดอตก ตั้งอยู่ริมถนนกำแพงเพชร แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ฝั่งทิศใต้ของตลาดนัดสวนจตุจักร ซึ่งตลาดอตกแห่งนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2520 บนพื้นที่กว่า 40 ไร่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนกำแพงเพชร และคลองบางซื่อ โดยที่องค์การตลาดเพื่อการเกษตร ได้จัดสรรพื้นที่กว่า 6,500 ตารางเมตร สร้างเป็นตลาดสดอตก เพื่อเป็นพื้นที่ส่วนกลาง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้นำผลผลิตทางการเกษตร คุณภาพมาจัดจำหน่ายในราคาที่เป็นธรรมกับผู้บริโภค สำหรับผู้บริโภคหรือนักช็อป รู้จักตลาดอตกกันเป็นอย่างดี ในฐานะแหล่งช็อปชิมชิล สินค้าเกษตร และอาหารคุณภาพพรีเมียม แห่งใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ไม่เพียงเป็นแหล่งช้อปปิ้งของนักช็อปชาวไทยเท่านั้น ตลาดอตกยังเป็นที่รู้จักและเป็นจุดมุ่งหมาย หรือ Dream Destination ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในกรุงเทพอีกด้วย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง และนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ชื่นชอบผลไม้ไทย โดยเฉพาะทุเรียน ต้องเดินทางมาลองชิมทุเรียนจากสวนทุเรียนอินทรีย์จากจังหวัดระยอง ของร้านน้องนิด ทุเรียนระยอง ซึ่งเสน่ห์ของร้านนี้อยู่ที่แม่ค้า เป็นกันเองกับลูกค้าและนักท่องเที่ยวเชิญชวนให้แวะชิมทุเรียนอินทรีย์ ทั้งทุเรียนหมอนทอง เนื้อแน่นหวาน หรือจะเป็นทุเรียนก้านยาว เนื้อละเอียดเนียนนุ่ม ไม่ว่าอยากจะกินทุเรียนเนื้อแข็งหรือเนื้อนิ่ม ร้านนี้มีให้ได้ลิ้มลอง ด้วยสำเนียงการพูดแบบชาวระยองแท้ๆ และลีลาการนำเสนอขายที่น่าประทับใจ ทำให้มีนักท่องเที่ยวถ่ายคลิปวิดีโอนำไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลโด่งดังไปทั่วโลก ลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเวียดนามเกี่ยวกับตลาดอตกนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ตลาดนี้ดี ของที่มีมีแต่ของมีระดับแต่ราคาถูก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยังไม่เคยไปตลาดนี้ดูน่าหลงไหลมาก ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ในประเทศไทยตลาดเกษตรกรขนาดใหญ่คือตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองตั้งอยู่ที่รังสิตจังหวัดปทุมธานีผ่านสายสีแดง LRT ท้ายแถวแล้วเปลี่ยนเป็นรถบัส ถัดมานะครับ comment ต์ว่า คนเวียดนามที่เดินทางไปประเทศไทยบ่อยๆแบบนี้น่ะคือคนชั้นสูงหรือเตรียมขึ้นชั้นสูงหรือมีวิธีการใช้เงินเหมือนคนชั้นสูงสินค้าคุณภาพก็โอเคถัดมานะครับ comment ต์ว่าผลไม้ตลาดนี้น่ะคัดสรรหมดแล้วถึงราคาจะแพงไปหน่อย ถัดมานะครับ comment ต์ว่าตลาดเปิดตอนไหน ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเปิด 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะเพื่อนๆถัดมานะครับ comment ต์ว่า ไปไหมที่นี่น่ะไปไหมถัดมานะครับ comment ต์ว่าแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ถัดมานะครับ comment ต์ว่าตลาดนี้น่ะอาหารเยอะมาก ถัดมานะครับ comment ต์ว่าตลาดนัดจตุจักรเปิดวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า วันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้นซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเมื่อประเทศไทยมีรถไฟนำพานักท่องเที่ยวไปชมธรรมชาติสวยๆ ที่เขมรก็มีเหมือนกันครับแนวนี้เหมือนกันแต่จะแปลกอย่างไรมาดูกันครับเป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพ ดังนี้ครับ การท่องเที่ยวและการโดยสารชนิดหนึ่งที่ประเทศไทยไม่มีอย่างแน่นอนแต่ต้องไปสัมผัสที่ประเทศเพื่อนบ้านก็คือรถไฟไม้ไผ่ของกัมพูชา รถไฟไม้ไผ่ของกัมพูชามีให้บริการอยู่ที่เมืองพระตะบองและปอยเปต ให้บริการโดยชาวบ้านเอกชนบริการนักท่องเที่ยวและรัฐบาลก็ดำเนินการเช่นกัน ความเร็วอยู่ที่ราวๆ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รางรถไฟเหล่านี้สร้างโดยรัฐบาลในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ซึ่งส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้างหลังจากที่รัฐบาลเขมรแดงสั่งปิดเส้นทางรถไฟดังกล่าวชาวบ้านจึงนำรถไฟไม้ไผ่ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองมาใช้ในการสัญจรและเก็บค่าเดินทางเนื่องจากมีค่าโดยสารต่ำและบ่อยครั้งและค่อนข้างที่จะเร็วกว่าการเดินดังนั้นพวกมันจึงได้รับความนิยมแม้จะค่อนข้างดูไม่ปลอดภัยไม่มีเบรก รางรถไฟนั้นเก่าแก่บางแห่งก็ขาดบิดเบี้ยวเสียหายก็ตามด้วยโครงสร้างที่เรียบง่ายและน้ำหนักเบาสามารถถอดและยกรถไฟไม้ไผ่ออกจากรางได้อย่างง่ายดาย หากรถไฟไม้ไผ่สองคันมาบรรจบกันคันหนึ่งจะถูกถอดออกจากรางและยกขึ้นใหม่ได้ เมื่อถึงปลายแถวรถจะถูกยกขึ้นและกลับด้าน นับตั้งแต่ช่วงปี 2559 ชาวบ้านได้รับการพัฒนารถไฟไม้ไผ่ ให้มีระบบเบรก เดิมรถไฟไม้ไผ่ขับเคลื่อนด้วยมือ โดยใช้เสาถ่อ ต่อมาได้มีการพัฒนาให้ขับเคลื่อนด้วยกำลังจากเครื่องยนต์ รถจักรยานยนต์ขนาดเล็กหรือรถแทรกเตอร์ พร้อมสายพานขับเคลื่อนตรงไปยังเพลาล้อหลัง โดยให้ความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่า โดยน้ำมันเชื้อเพลิงหาซื้อได้จากหมู่บ้านต่างๆ ตลอดเส้นทาง โดยบรรจุในโหลแก้วและยานพาหนะแบบพื้นเรียบและบรรจุน้ำหนักบรรทุกที่เหมาะสม รวมถึงผู้คนปศุสัตว์ รถจักรยานยนต์และข้าว พืชผลทางการเกษตร ในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2554 รถไฟไม้ไผ่เป็นรถไฟขบวนเดียวที่วิ่งรอบพื้นที่พระตะบอง ซึ่งสามารถสังเกตได้จากรางรถไฟที่รกทึบที่วิ่งผ่านเมือง ในเขตชานเมืองมีบริการนักท่องเที่ยวในราคา 5 ดอลลาร์สหรัฐต่อคน เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทความนี้ครับ คนแรก comment ต์ว่า รางรถไฟก็รางรถไฟไทยเก่าด้วยนะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า เขาก็เก่งนะ รู้จักทำ แต่คงไม่กล้านั่งด้วยหรอกกลัว ถัดมานะครับ comment ต์ว่า นี่กำลังจะส่งน้ำแข็งให้ยายมะงุด ถัดมานะครับ comment ต์ว่า อันนี้น่ะทำไมไม่พัฒนาต่อยอดกันคะ มาคอยเคลมของบ้านเราทำไม ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ทางรถไฟก็ของรฟท.อีกต่างหากนะรฟท.สร้างให้เขมรมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง ถัดมานะครับ comment ต์ว่า พัฒนาต่อติดตั้งคอกกันตก และหลังคามุงแฝกกันแดดฝนด้วย ถัดมานะครับ comment ต์ว่า อย่าลืมทำประกันชีวิตทำบุญก่อนไปนะคะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า 5 ดอลลาร์แพงเกิน ถัดมานะครับ comment ต์ว่า มันน่าเศร้านะที่รัฐบาลไม่คิดจะพัฒนา จนชาวบ้านต้องคิดหาทางเอาตัวรอดกันเอง ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าจะสงสารหรือขำดี ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ